หงทองภูมิใจเสนอ มันส์ล่ะหงษ์ เติมเต็มชีวิตด้วยมิตรภาพ
เอาละครับเติมเต็มชีวิตด้วยมิตรภาพนะครับกับสถานีเล่นของเรานะครับก็คือเราจะเอาของสะสมนะครับ gadget แปลกๆนะครับเอามาโชว์กันในรายการนี้เลยนะครับพี่ปาล์มครับของพี่เนี่ยมีอะไรสะสมแปลกๆไหมพี่
อ๋อ
โอ้พี่คิดนานมากเลยพี่
อ๋อ
เดี๋ยวผมเอาของผมมาโชว์ก่อนดีกว่าเปิดซิงที่นี่ที่แรกและน่าจะเป็นที่เดียวด้วยพี่
เออเอามา เหรอ โอ้โห
ฮัลโหลพี่
เฮ้ย โอ้โหเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอฮะอ่ะฮัลโหลครับใครโทรมาเนี่ย
ไม่ใช่พี่
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้บีบีนี่ใหญ่มากเลยนะฮะ
ไม่ใช่พี่
ทำไมทำไม
รองเท้าพี่
รองเท้าครับนี่ของวินหมดเลยเหรอฮะ
ใช่ครับผม
วู้สุดยอดมาก ทำไมถึงเริ่มสะสมรองเท้าครับ
ก็จริงๆเริ่มตั้งแต่ตอนอยู่มัธยมพี่แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมมาทำร้านเสื้อผ้าผมก็เลย ชอบแฟชั่นแล้วก็เห็นคนใส่กันเนี่ยทำไมมันแบบมีรุ่นที่มันไม่มีขายในช็อปบ้านเราอ่ะผมรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจดีก็เลยศึกษาหาข้อมูลดู
อืม อืม อืมแล้วไปซื้อที่ไหนบ้างครับ
ซื้อเหรอพี่ส่วนใหญ่ก็ในช็อปบ้านเราก็มี select shop ที่เขาเลือกพวกรุ่นแปลกๆเข้ามานะครับกับใน
อืม
eBay ออนไลน์นะครับหรือว่าในเว็บไซต์ที่มันเป็น community ของ sneaker ก็มี
อืมงั้นลองมาเล่ารายละเอียดของแต่ละคู่ให้ฟังหน่อยดีกว่าฮะ
ได้ครับเดี๋ยวเริ่มที่คู่นี้ก่อนแล้วกันพี่
อ่ะ โอ้
นะมี box set มาด้วยนะครับ
เฮ้ย
ก็เป็นตัว Adidas นะครับก็คืออันนี้ทำเป็นร่วมกับ Star Wars นะครับเป็น Star Wars Collection นะครับก็จะมีจริงๆแล้วเนี่ย Star Wars ทำออกมาทุกตัวเลยทีเดียวนะครับมี
โห
Luke Skywalker นะครับมีตัว Trooper มี Darth Vader จริงๆมีหมดเลยนะครับมีทั้งเสื้อทั้งรองเท้านะครับถ้าคนที่แบบรัก Star Wars จริงๆเนี่ยเขาเก็บหมดทุกตัวเลย
โยดาใส่รองเท้าผ้าใบด้วยเหรอ
ไม่พี่เขาเอาแค่ character มาทำในรองเท้า
อ๋อสุดยอดฮะนี่คู่คู่นี้เท่าไหร่ครับ
นะครับ ประมาณ เจ็ดพัน พี่
โอเคอันต่อไปอันไหนดีอ่ะอันนี้มา
อ่า อันนี้นะครับมีกลิ่นนิดนึง
โอ้โหเฮ้ยกลิ่นกลิ่นสาบเสือนะเนี่ย
ใช่พี่มันมันแรง
อ๋อ
<laughs> นะครับตัวนี้ก็เป็น Nike Air Max นะครับก็คือพัฒนามาจากรองเท้าวิ่งนี่แหละ
ฮะ อืม
นะครับสังเกตจะมีแอร์ด้วยนะครับก็คือช่วยช่วยช่วยซับไม่ใช่พี่
โอ้เย็นเย็นเย็น
<laughs> ช่วยซับแรงกระแทกนะครับตัวนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า
<laughs> โอเค ฮะ
Safari Pack นะครับใช่ก็คือเป็นตัวที่เอาพวกหนังของสัตว์เนี่ยแหละแต่เป็นหนังเทียมนะพี่ไม่ใช่หนังแท้นะครับก็จะมีทั้งเสือสิงโต
ซาฟารีแพ็ค อืม
หมู
อันนี้คือหมูเหรอ
ใช่นี่คือหมูพี่
เอ่อวัว
วัวใช่แล้วก็ม้าลายใช่เอามารวมกันนะครับก็ตัวนี้เนี่ยเขาเปิดตัวที่ญี่ปุ่นที่เดียวนะครับในเว็บแล้วก็ในช็อปชื่อว่า
ม้าลาย ครับ
Atmos Tokyo นะครับก็จะมีไม่เยอะนะครับในโลกนี้อืม
อืม โอ้คู่นี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
คู่นี้ปัจจุบันน่าจะขึ้นไปสูงมากแล้วครับแต่ตอนนั้นที่วินได้มาเนี่ยมันยังประมาณหมื่น
ประมาณหมื่นหนึ่ง
แปดพันหมื่นหนึ่งใช่
โอ้โห อ่ะคู่นี้
อ่า คู่นี้เนี่ยบึกบึน
โอ้โห
ลุยมากสุดเลยนะครับก็คือ Nike Dunk
ครับ
นะครับ Dunk High ตัวนี้เป็นตัว Limited Edition นะครับสังเกตว่าสีมันจะแปลกมากเลยสีมันจะออกพาสเทลแบบ แปลกๆนิดนึง
อืม
นะครับก็คือตัวนี้เขาทำร่วมกับร้าน Select Shop ที่ชื่อว่า Undefeated นะครับ
อยู่ที่
อยู่ที่อเมริกานะครับอยู่ที่แคลิฟอร์เนียนะครับก็คือมาร่วมกันออกแบบนี่แหละนะครับก็คือปัจจุบันตัวนี้ก็หายากมากๆนะครับยิ่งสภาพดีเนี่ยนะหายากเลยอันนี้ก็สภาพไม่ดีมากแล้วนะครับเพราะผมใส่แหลกเลย
อืม จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าวินเอาไปขายมือสองเนี่ยจะขายราคาเท่าไหร่
ผมไม่กล้าขายพี่มันเน่าเกิน
เฮ้ย
นะครับแต่ว่าตัวนี้ปัจจุบันเขาขายกันเนี่ยน่าจะเกิน สองสาม หมื่นขึ้นไปแล้วนะครับแต่น่าจะต้องสภาพดีหน่อยนึง
โอ้โห
ครับ
สรุปแล้วฮะอยากรู้ว่า ความรู้สึกของคนที่ชอบสะสมรองเท้าเนี่ยสะสมไปแล้วมันได้อะไรบ้าง
ผมว่าของสะสมทุกอย่างอะพี่มันมันมันมีคุณค่ามันอาจจะไม่ใช่คุณค่าของของที่เราสะสมมันไม่ใช่ราคาพี่แต่ว่ามันมันเหมือนกับการที่เราได้ตามหาของที่เราเหมือนเราเล่นหาขุมทรัพย์ตอนเด็กอะพี่
อืม
ตอนหามันมันกว่าตอนเจอพี่สังเกตไหม
อืมอืม
นะครับมันทำให้เรารู้ว่าวิธีการ moment ที่เราไปเอามันมาเนี่ยมันมันเป็นยังไงผมว่าผมอินตรงนี้มากกว่า
อื
อืม
มถ้างั้นพี่ขอยืมใส่สักคู่นึงได้ป่ะ
ได้เลยพี่รองเท้ามีไว้ใส่
เฮ้ยถามจริง จริงเหรอ
ใช่พี่
เฮ้ยเป็นพี่ที่พี่ไม่ให้ยืมเลยนะ
โอ้ยผมให้หมดแหละพี่
เหรอ
ใช่
ใส่เบอร์อะไรครับ
ใส่เบอร์เก้าพี่
ใส่ไม่ได้
โอ้เสียใจด้วยนะพี่
เออ งั้นขอเลยนะ
อืม
เอาไปขายต่อ
แล้วแบ่งให้ผมด้วยนะพี่
เออเอาเอาคนละข้างนะ
<laughs> ได้พี่
เอออ่ะคู่นี้นะ Star Wars
อ่าเห็นของผมไปแล้วนะพี่ว่าแต่ของพี่เถอะมีมาโชว์บ้างวะเนี่ย
ทำไมอ่ะต้องมีดิเออ
เจ๋งจริงหรือเปล่าพี่
เจ๋งจริงดิครับโอ้โหรับรองว่าดุเด็ดเผ็ดมันกว่านี้แน่นอนหัวรองเท้าพวกนี้เหรอ
ให้มันจริงเหรอพี่
จริง จริงๆอ่าแน่นอน
เอาให้แน่นะพี่อาทิตย์หน้าเนี่ยรอดูเลยนะพี่
เออรอดูได้เลยครับอาทิตย์หน้าฮะแกดเจิตของพี่ปาล์มเนี่ยรับรองวินชิดซ้าย
ว่าแต่เนี่ยช่วงเนี้ยพี่มี เอ็ม วี อะไรให้เขาดูบ้างพี่
ถ้าพูดถึงมิวสิกวิดีโอนะครับตอนนี้ก็เราพักเพลงอกหักช้าๆไว้บ้างหน่อยดีกว่านะฮะไป upbeat หน่อยกับเพลงของ Paradox ครับหรรษาราตรี
อืม
มหัศจรรย์ราตรี จะมีแต่ความฮาเฮ มาลึกกระทึกคลื่นเครง สนุกไปพร้อมกับเสียงเพลง มา shake your body ความทุกข์เหมือนชุดชั้นในที่รอการปลดตะขอแห่งพัฒนาการ ขอต้อนรับเข้าสู่ค่ำคืนแห่งความหฤหรรษ์นับตั้งแต่บัดนี้ไป มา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 ท้องทุ่งราตรีแห่งความงามดูงดงามพรางพราววาวสุขสากาวไปตามดุจดาวแวววับวาววาบวามเฟียวฟาวปรบมือเกลียวกราวเพลิดแพรวพราวเพลิดรับปั๊บโยกย้ายมองสบตากันใจหลุดลอยไปตามเสียงเพลง รามราตรี มหัศจรรย์ราตรี จะมีแต่ความฮาเฮ มาเอิกระทึกกันครื้นเครง สนุกไปพร้อมกับเสียงเพลง สมัครชีวิตที่คิดกัน ไปโยกไปย้ายยิกยิกยักยัก ใครมีความสุขมาร้องเย่ มหันตาฮาเฮ
หงทองภูมิใจเสนอ มันส์ล่ะหงษ์ เติมเต็มชีวิตด้วยมิตรภาพ